สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เห็นหน้ายายวันกะสิคือเก่าคือเดิมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอากล้องคือมั่วแท้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คลิปนี้สิเอาแนวทางเลขจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่เข้าเด้อค่ะจ้าพี่น้องจ้า เข้าทั้งล่างทั้งบน เลขจากผู้ใหญ่ใจดี งวดที่แล้วเอาลงคลิปก่อนหน้านั้นเอาลงให้เป็นเน้นล่าง แต่ว่ามื้อนี้ก็สิเอามาให้เบิ่งทั้งสองชุดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เลขบ่หลายโตค่ะ เลขชุดเดียวแล้วก็ตัดสองโตสามหาง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องค่ะ สิเข้าหรือบ่เข้ากะอย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเพียงแนวทางแบ่งปันเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ยายวันนำเด้อจ้า งวดประจำวันที่ 1 เดือน 8 ปี 65 เลขสามตัว ชุดนี้เน้นบนนะจ๊ะพี่น้องจ้า 940 94 90 แล้วก็ 40 เน้น 4004 นะจ๊ะพี่น้องจ้า หลังจากที่ 04 มันโด่งดังมาหลายงวดแล้ว มันหลุดมางวดนี้ ลองเบิ่งค่ะ จัดลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ชุดนี้งวดที่แล้วนี่เข้า 3553 เนาะจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นเน้นให้บน แต่ว่ามันไป 35 ไปลงล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ค่ะ ลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเน้นบนค่ะ เน้นบน ก็บ่รู้ว่ามันสิมาบนหรือสิมาล่าง เลขบ่หลายโตค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อกันไว้ทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อจ้ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะจ้ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เดี๋ยวเอางวดอีกงวดหนึ่งที่ลงให้ นี่งวดนี้ อันชุดนี้เน้นล่างค่ะพี่น้องค่ะ เน้น 6776 ให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เลขสามตัวก็ 647 47 67 แล้วก็ 64 เน้น 6776 เด้อจ้ะ เลขจากผู้ใหญ่ใจดีค่ะพี่น้องค่ะ จากเลขลับจากกองสลากค่ะ เป็นเพียงแนวทางซื้อสลากเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่ได้การันตีว่ามันสิค่ะมาหรือบ่มาค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเพิ่นถูกมาแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่ 21 ค่ะพี่น้องค่ะ งวดก่อนนั้นเข้าเป็นงวดที่ 20 นี่งวดที่ 21 อย่าลืมนะคะว่างวดที่ 21 เข้าจริง เข้าแท้แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ ขนาดบ่การันตีเด้อจ้ะ ยังเข้าแท้แน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเลขมันเข้าเลขมันปังงวดหน้าสิเอามาฝากอีกค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้ด้วยจ้า แคปไว้ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ลงให้วันที่ 25 พ.ศ. 2565 เดือน 7 วันที่ 25 เดือน 7 ที่ลงให้เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เลขออกวันที่ 1 เดือน 8 ลงให้วันที่ 25 บ่แม่น แม่นหลังหวยออกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ชุดหนึ่ง แล้วก็นี่ชุดหนึ่งจ้ะ อยู่เทิงบรรยากาศดาดฟ้าคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งบักฮุ่งข่อย อันตัวนี้ตอน มันอยู่กระถางเดียวกันนะคะ ปลูกบักฮุ่งใส่กระถาง ก็ได้กินหน่วยอยู่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เทิงดาดฟ้า มีต้นหนึ่ง มีต้นหนึ่ง แล้วก็อันต้นหนึ่ง อยู่ข้างหลังอีกสองต้นค่ะ มีบักเขือ บักเขือกระดกดก ต้นหอม ใบแมงลัก โหระพา พืชผักสวนครัวค่ะพี่น้องค่ะ บักพริกต้นนั้นก็กำลังงาม ข่ากับตะไคร้นั่น ถอนออกไปหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มันฮก ก็เลยถอนออก แต่ว่าปลูกไว้ก็งามดีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ บักเขือต้นนั้นก็งามๆ บักเขือก็หลายต้น ช่วงนี้บ่ได้ซื้อบักเขือ บ่ได้ซื้อบักฮุ่งกินค่ะพี่น้องค่ะ ผักชีกะหว่านผักชี หว่านไอ้นี่ไว้ค่ะ ยังบ่ได้เกิดผักชีจีน ที่ปลูกเทิงดาดฟ้านี่ ที่ยายวันปลูกไว้นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มีสิ่งเดียวที่ยังปลูกบ่ได้เป็นหน่วย ยังบ่ได้สำเร็จคือบักเขือเทศค่ะพี่น้องค่ะ ต้นน่ะงามงาม แต่ว่ามันบ่ติดหน่วยค่ะพี่น้องค่ะ ต้องหาวิธีปลูกใหม่ เพราะว่ามันเป็นต้นมันงาม แต่ว่ามันบ่ติดหน่วยค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้สำเร็จ ตั้งแต่ปลูกมาได้ 2 ปีแล้วที่ปลูกมานี่ค่ะพี่น้องค่ะ ออนซอน ข้อยก็บ่มีแนวสิอ้าง มีอ้างแต่บักฮุ่งนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อ้างบักฮุ่ง อ้างพืชผักสวนครัว แล้วก็อย่าลืมเด้อจ้า เพื่อจะได้มีเงินไปทำบุญกันในช่วงเข้าพรรษาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจนำเด้อจ้า เอาไปพาลูกย่างค่ะพี่น้องค่ะ พลัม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  จนต้องยอดตึกอีหลีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทางดาดฟ้าชั้น 3บางบอนเนี่ยพี่น้องค่ะนี่ต้นหนึ่ง ต้นนี้กระเด็ดไปหน่วยไปกินหลายหน่วยแล้วค่ะหน่วย มันดกหลายมันก็บ่ค่อยหน่วยบ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง ในทอกำปั้นนี่ พอดีตามกินคนเดียวค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงไดเอทลดน้ำหนักกินบักตำบักหุ่งมื้อละหน่วย นี่ค่ะอยู่ทางยอดตึก บักนาวก็มีนะคะแต่ว่าบักนาวก็บ่ค่อยงาม ใบมันโลน บักกรูดอันนั้นเป็นต้นใบบักกรูดค่ะพี่น้อง เพื่อนๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนำเด้อค่ะพี่น้อง ใครอยากกินตำบักหุ่งยกมือขึ้นเดี๋ยวสิเด็ดไปฝากค่ะ มันมีแต่บักหุ่งนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกฝั่งทางหนึ่ง ถั่วฝักยาว เดือนที่แล้วเนี่ยปลูกแตงกวา แตงกวากระดกดกบาดนี้เอาต้นแตงกวาออกปลูกบักถั่วฝักยาวค่ะพี่น้อง บักหุ่ง ต้นนี้ก็เป็นหน่วย แล้วเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็กำลังเป็นหน่วยค่ะเพียงหัวนี่ เพียงหัวยายวันนี่เลยค่ะบักหุ่งดูในกระถาง นี่กระถางค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งกระถางเพิ่น นี่ต้นบักหุ่ง บักถั่วก็มีเทิงบักถั่ว แหล่บักถั่ว มีบักถั่วแหล่แล้วก็มีบักถั่วฝักยาวสีเขียว สีแหล่ ให้เบิ่งอีกรอบนึงจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ชุดนี้เน้นบน ชุดนี้เน้นล่าง ซื้อกันไว้ทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิตับแตกนะคะซื้อบนลงบนลงล่าง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ